ครับทุกคนผมเข้าประเด็นเลยนะครับ จะได้ไม่ยืดยาวนะฮะ เมื่อวานฮุนเซนโพสต์ Facebook นะครับ แล้วก็ทำคลิปวิดีโออธิบายว่า คุณทักษิณนะครับและคุณยิ่งลักษณ์ นะครับไม่มีทรัพย์สินและธุรกิจที่กัมพูชา คำถามคือฮุนเซนเชื่อถือได้หรือไม่ ตอบเลยว่า ไม่แน่ใจและออกไปทางไม่น่าเชื่อถือ แต่ประเด็นพวกนี้นะครับมันมีที่ไปที่มาแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เรื่องนี้นะฮะที่ฮุนเซนเปิดประเด็นมานะครับ ในฝั่งไทยเองนะครับ ทุกคนจะได้เห็นนักประท้วง นะครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะครับ แม้กระทั่งอดีตผอ.หน่วยข่าวกรอง ของประเทศไทยเรานะครับ ที่มาพูด เรื่องอยากจะให้ฮุนเซนยึดทรัพย์ทักษิณ อยากจะให้ฮุนเซนยึดทรัพย์ทักษิณพูด บนเวทีพูดในหลายๆรายการ อดีตผอ.หน่วยข่าวกรองคนนี้พูดมานานมาก ผมได้ยินมานานมากเรื่องนี้นะครับ แต่ก่อนผมก็ยังคิดว่า เออทำไม เขาพูดเรื่องนี้แล้วคุณทักษิณนะครับไม่ออกมาปฏิเสธนะครับ แล้วคนที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณไม่ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริง มันนานมาก แต่ก่อนมันเป็นยุคที่ไม่มีโซเชียลมีเดีย นะครับ มันเป็นยุคที่ไม่สามารถสืบค้นข้อมูลได้ เราก็ได้แต่ฟังเขาพูดอยู่ฝ่ายเดียว นะครับ ในข้อมูลของฝั่งไทย เราจะได้ยินตลอดตลอดตลอด นะครับ จนเมื่อเร็วๆนี้เมื่อคุณทักษิณกลับมาประเทศไทยนะครับ ก่อนที่จะถูก ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำคุณทักษิณพูดชัดเจนว่า แต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มาแก้ตัวแทนคุณทักษิณแต่นี่คือสิ่งที่คุณทักษิณพูด เขาบอกว่า ทรัพย์สินเดียวของเขาที่มีที่กัมพูชา ให้ไปดูในห้องน้ำ ทุกๆคนผมไม่คงไม่ต้องตีความว่าเขาพูดถึงอะไร นะครับเขาบอกว่าเขาทำธุระช่วงเช้าทุกเช้า นั่นคือทรัพย์สินเดียวที่เขามีอยู่ที่กัมพูชา นะครับ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งการที่ฮุนเซนบอกว่าจะแฉ นะครับนักการเมืองไทยที่เอาทรัพย์สินไปไว้ที่กัมพูชา แต่ฮุนเซนยังไม่เคยพูดสักครั้งว่าทรัพย์สินนั้นเป็นของใคร ส่วนประเทศไทยนะครับเหมือนที่ผมย้อนไปอีกนิดนึงว่า นักประท้วงอีกหลายๆคนนะครับที่เป็นอีลิทชนชั้นนำจะพูดกรอกเราทุกวันว่า ยึดทรัพย์ทักษิณยึดทรัพย์ทักษิณยึดทรัพย์ทักษิณเขาตรีตราว่าสิ่งที่ฮุนเซนพูดนั้นหมายถึงทักษิณหมายถึงทักษิณหมายถึงทักษิณแต่ณปัจจุบันนี้นะครับทุกอย่างมันเป็น digital footprint ที่หลายคนชอบพูด นั่นคือหลักฐานมันอยู่ในโซเชียลทั้งหมด ใครพูดอะไรใครพูดยังไง นะครับวันนี้ตัวคุณทักษิณเอง นะครับท้าทายให้เปิดทนายคุณทักษิณบอกว่าจะฟ้องทุกคนในประเทศไทยที่พูดเรื่อง นี้ นะครับ เรื่องนี้สะท้อนอะไรนะครับ เรื่องนี้สะท้อนอะไร คุณถ้าใครหลายคนติดตามการเมืองจะจำประเด็นนี้ได้นะครับ วาทกรรมที่เขาใช้เรื่อง เสื้อแดงล้มเจ้า เสื้อแดงล้มเจ้านะครับ คนที่ติดตามการเมืองจะรู้เรื่องนี้ดี เขาจะพูดเสื้อแดงล้มเจ้า เสื้อแดงล้มเจ้า ทุกวัน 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 โดยที่ไม่สนใจหาหลักฐานใดๆทั้งสิ้น โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรมา support ในสิ่งที่เขาพูด เขาจะพูดทุกวันเสื้อแดงล้มเจ้า เสื้อแดงล้มเจ้า จนหลายคนเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ กลายเป็นตราบาปของกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็อีกหลายๆคนทั้งๆที่นี่ไม่มีหลักฐานใดๆเลย เช่นเดียวกันกับประเด็นอยากให้ยึดทรัพย์ทักษิณเขาก็จะพูดทุกวันทุกวันทุกวันจนเราเชื่อ ปัจจุบันคนที่ถูกพูดถึงท้าทายให้ผู้นำกัมพูชา เปิด ผู้นำกัมพูชาบอกทักษิณยิ่งลักษณ์ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีธุรกิจที่กัมพูชา สะท้อนอะไร นี่คือโพรพากันดาโฆษณาชวนเชื่อในประเทศไทยที่พูดพูด โดยหลงลืมไปว่าณปัจจุบันนี้มันเป็นยุคโซเชียลมีเดีย มันเป็นยุคที่ทุกคนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแบบ unlimit ทุกคนสามารถสืบค้นได้เอง ใครพูดอะไรทำอะไรไว้ที่ไหนอย่างไร นะครับ เรื่องนี้ที่ผมพูดผมย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่การมาแก้ตัวแทนคุณทักษิณเราไม่จำเป็นต้องไปแก้แก้ตัวแทนคุณทักษิณเขาท้าทายกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องท้าให้เปิดแต่สิ่งที่เราต้อง เขาเรียกว่าให้ความสำคัญก็คือ ใครพูดอะไร แล้วมีหลักฐานมา support หรือไม่ ใครพูดลอยๆโดยที่สร้างวาทกรรม ให้เกิดความแตกแยกให้เกิดความเข้าใจผิด นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้ประเทศเรา มีปัญหาอยู่จนทุกวันนี้การใส่ร้ายป้ายสีโดยปราศจากหลักฐานใดๆผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เราจะได้รู้กัน นะครับเรื่องที่มีคนพูด เรื่องกรณีทรัพย์สินของ คุณทักษิณที่เขมรและอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆนะครับทิ้งท้ายให้ทุกคนนะครับอันนี้ทิ้งท้ายเป็นการบ้านร่วมกัน นะครับกรณีที่เขมรฮุนเซนเนี่ยนะฮะคนที่ไม่มีเครดิตใดๆทั้งสิ้นเนี่ยบอกว่าทักษิณยิ่งลักษณ์ไม่มีทรัพย์สินไม่มีธุรกิจแล้วใคร มีทรัพย์สินและธุรกิจที่กัมพูชาที่ฮุนเซนเคยบอกว่าจะแฉให้หมดนักการเมืองประเทศไทย ที่เอาทรัพย์สินไปไว้ที่กัมพูชาเรื่องนี้ต่างหากที่น่าสนใจ นะครับทุกๆวันนี้เราก้าวทันข้อมูลกันหมดแล้วเพราะฉะนั้น คำพูดของคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ เขาจะถูกทำลายด้วยคำพูดของเขาเอง โซเชียลมีเดียจะทำลายความน่าเชื่อถือของเขาเองแต่คนพวกนี้ผมเชื่อว่าจะไม่หยุดอยู่แค่นี้คนพวกนี้จะสร้างวาทกรรมใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คนที่สนับสนุนเขาเห็นด้วย โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาไปค้นหาข้อมูลไปค้นหาหลักฐานมายืนยันอะไรเลย อะไรเลยประเด็นนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้ เราประชาชนคนไทยนะครับไม่ตกเป็นเครื่องมือของใครง่ายๆไม่ว่าเราจะสนับสนุนใครรักใครชอบพอใครเราสามารถที่จะค้นหาหลักฐานมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ แม้ว่าในทางกฎหมายจะยังไม่ได้รับการพิสูจน์แต่สิ่งนี้สำคัญเจ้าตัวเขาท้าทายคนที่บอกจะเปิดบอกไม่ใช่ของคนนี้แต่คนที่พูดทุกวันเช้าเย็นในประเทศไทยบอกของคนนี้ ทุกวันนี้เราจะต้องกดดันไปที่คนที่พูดเรื่องพวกนี้ให้มาพิสูจน์ ว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นเอาหลักฐานมาจากไหน ฮุนเซนบอกไม่มี ทักษิณบอกเปิดมาเลยแต่คุณ นักเขาเรียกว่านักประท้วงพูดทุกวันทุกวันหรืออดีตผอ.หน่วยข่าวกรองพูดทุกวันทุกวันคนเหล่านี้จะต้องพิสูจน์ตัวเอง คนเหล่านี้จะต้องบอกเราว่าเขาน่าเชื่อถือแค่ไหน ทุกวันนี้ เราอย่าให้วาทกรรมการพูดลอยๆมาทำร้ายประเทศไทยมาทำร้ายความมาทำลายความสามัคคีของเราแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ